สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเจไดเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเล่นเกม rov เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่า ในรอบนี้นะครับจะมาเล่นกันในโหมด หกสิบ frame per sec นะครับ หรือว่าโหมด frame rate สูงนั่นเองนะฮะ โดยภาพที่ปรับนะครับก็จะเป็นปรับสุดทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโหมด frame rate สูง แล้วก็ภาพ เอช ดี แล้วก็ การแสดงผล Particle นี่สามแก๊กหรือว่าปรับสุดนั่นเองฮะ เราจะลองไปเล่นกันสักหนึ่งเกมนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ ไหวหรือเปล่านะฮะ สำหรับการเล่นไปนานๆ ไปครับ ไปเริ่มกันก่อนสักหนึ่งเกมนะฮะ แต่ว่า กล้องผมนะครับวิดีโอมันอัดได้แค่ประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่สิบห้าเลยสิบสี่นาทีครึ่งนะฮะ ก็ต้องรีบหน่อยนะฮะ ไม่รู้มันจะเบลอหรือเปล่านะฮะนะตอนนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่า ให้ดูคุณภาพแล้วกันนะฮะ กดเลยครับเพื่อน เนี่ยครับจะมาเสียเวลาตรงนี้ค่อนข้างนานมากนะครับ เดี๋ยวผม ตัด วิดีโอไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็ เดี๋ยวพอเริ่มเกมเดี๋ยวค่อยนั่นใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ ตอนนี้ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ สวิงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับ เพราะว่ายังไม่มีฉากที่ action กันนะครับ หรือว่าบวกกันนั่นเองฮะ โดยตัวที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็นมาแกงก้านะฮะ ข้างผมก็จะมีซานิสมีแวน มี อะไรอ่ะ เขาเรียกตัวอะไรนะ ไอตัวธนูอะ ยอนนะฮะ แล้วก็อลิสนั่นเองฮะ ตีครับ ปัก ลัดคีปนะฮะ ตอนนี้ frame rate swing อยู่ที่ห้าสิบหกนะครับ เมื่อกี้เห็นอยู่ ถือว่าตกไปไม่เยอะนะฮะ เอ้ย โดน skill มันโคตรโกงเลยวะ Berserker ยังไงครับ ไล่ครับ เราไล่ เราไล่ มันเป็นยังไงหึ มันเป็นยังไง ตายไป ตายไหม ตาย ซ่าจริงๆนะฮะ สำหรับคนที่จะเริ่มเล่น rov นะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งเลยก็คือ พยายามอย่ามาเป็นทีมหลายๆคนนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่า ไม่รู้สิเมื่อกี้ไปเจอมาเหมือนกันครับ ก็ชวนผมจากตาที่แล้ว ผมเล่นไปก่อนกับกับพวกเขาเขากดกันมาสามคนแล้วก็ เขาก็ชวนผมเข้าไปนะฮะ กลายเป็นสี่คนทีนี้ พอเราไปหลายๆคนปุ๊บใช่ไหมมัน มันจะทำให้การอัตราการเจอคนที่เล่นเป็นนะค่อนข้างเยอะนะฮะ มันจะทำให้เรามีโอกาสแพ้สูงนะครับ ผมแนะนำกดคนเดียวไปก่อนนะ อุ้ย เอาดิ เอาไปละ เอาไปละ อ่า ผมว่าเขาอยู่ในป่าแน่ๆ แต่ อืม อ่า เสร็จ อย่างนี้เสร็จ เสร็จ มีพวกครับ เฮ้ย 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 ตัวอะไรวะ บัส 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 บัสใช่ไหม กลับครับ ตอนนี้ frame rate ยังไม่ตกมากนะครับ ยังถือว่า เล่นได้นะฮะ ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด อืม มาเยอะว่ะ เอาเด้สู้นะ สู้นะ สู้นะ เอาเด้ สู้นะ อ่า เข้ามาทำไมนะบัส ผมว่าตอนนี้ น่าจะไม่เหม็นเหมือนเกมที่เล่นนาคอสครั้งที่แล้วนะ ยิงไม่ทัน ถ้าเราออกห่างจากเลนนะครับ ผมว่าน่าจะป้อมน่าจะแหกแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อเข้าไปนะฮะ อืมซ่านัก อืมตอนนี้ frame rate ตกไปอยู่ที่ห้าสิบสองนะครับ ยิ่งเครื่องร้อนเท่าไหร่ก็ frame rate ก็จะตกมากขึ้นนะครับ เอาละฮะ ตายฮะ ตายฮะตายฮะ ตายฮะ ตายฮะ ไม่น่าได้นะฮะ ผมจะไปฆ่าโอมาต่อนะฮะ มันทำร้ายร่างกายผมไปเยอะนะครับ เอาแบบไม่ให้ได้ผุดไม่ให้ได้เกิดกันเลย มาสิ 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 หนีทำไมอ่ะหนีทำไมอ่ะ เมื่อกี้ยังซ่าอยู่เลย ต้องไปฆ่าแวนแล้วนะฮะ แวนรู้สึกว่าจะล้ำเส้นเกินไปแล้ว โอ้ยวางดักผิดทางครับ ไม่โดนด้วย อ๋อโดนโดน เฮ้ยเกือบ นี่ผมไม่ได้เล่นกับบอทใช่ไหมเนี่ย ถ้าเล่นกับบอทมานี่ฮาเลยนะ ดูจากการออกของแล้วไม่ไม่น่าจะใช่บอทนะ ลาดครับ พวกเพื่อนก็ดีดีนะฮะ วิ่งครับ เฮ้ย โดน โอ้โห ตายว่ะ เซ็งเลย เห็นไหมเนี่ย อืม frame rate ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบหก ห้าสิบห้านะฮะ เริ่มลดลงมานะครับ เพราะว่า เริ่มเกิดความร้อนแล้วนะครับเครื่อง เพราะว่าปรับเอฟเฟกต์สุดทั้งหมดนะครับ ทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็ frame rate สูงด้วย แล้วก็ เอช ดี ด้วยนะฮะ มันก็เลย เครื่องร้อนไวมากๆนะฮะ ผมแนะนำว่า จริงๆอ่ะเล่นแค่ไม่ต้องปรับ เอช ดี ก็ได้นะครับ แล้วก็ไอ้พวก particle อะไรพวกนี้ก็ปรับสองขีดก็พอนะครับ อยู่ตรงกลาง เพราะว่ามันมันไม่ได้มีส่วนทำให้เกมดีขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นนะครับ มันช่วยทำให้เราเล่นได้นานขึ้นด้วยนะครับ ไอ้ปรับแค่นั้นนะฮะ ไอ้โหมด หกสิบ เฟรม per sec นี่คือเหมือนแค่ทำได้เฉยๆนะครับ แต่ว่า ถ้าแนะนำผมก็แนะนำให้เล่นธรรมดาดีกว่านะ โจมตีครับ โจมตีมันเลย อ่า โอ้โห ทำไมไม่ได้คิววะแซด แซด อ่ะ ยังไง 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 เอาด้วย เอาด้วย ปั่นใช่ไหม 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 ตาย ตายไปเลย อ่า น่าจะไม่มีผิดพลาดนะฮะเกมนี้ถ้าไม่ ถ้าจะแพ้นี่ก็คือต้อง โคตรเซ็งมากๆอ่ะ เอาดิ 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 ไม่ต้องออกจากบ้านครับ เฮ้ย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  กูโดน ค่า เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเราครับเกมนี้ พาไปเด้อืม นะฮะ ก็จบ ไปหนึ่งเกมนะครับสำหรับ การเล่น rov ในโหมด frame rate สูง อ่า ไม่ใช่ของเราอ่ะเนี่ยเสียดายจุง ใส่คิวไปตั้งสิบตัวนะฮะ โอเคครับ สำหรับ การเล่น rov ในโหมด หกสิบ เฟรม per sec สำหรับ Zuk Z two นะครับ ถ้าถามว่าเล่นได้ไหม ก็ อย่างที่ผู้ชมได้ดูครับ เล่นได้แน่นอนครับ แต่ว่า เป็นอะไรที่ผมไม่แนะนำเลยนะฮะ การเล่น rov นะครับ ผมแนะนำแค่ ปรับนี่ปิดให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ อันนี้สอง อันนี้สองพอนะครับ แค่นี้ฮะ ช่วยยืดระยะเวลา ในการเล่นได้ดีกว่าเราต้องมานั่งชาร์จบ่อยๆ แต่แบบ เราต้องการเล่น หกสิบ เฟรม แต่ว่า เฮ้ย เล่นได้ เจ็ดตา แปดตาก็แบตเกือบหมดแล้วอะไรเงี้ยดีกว่า เราปรับแค่นี้แต่ว่าเราสามารถเล่นได้เป็นสิบตา สิบกว่าตาอะไรอย่างงี้ก็ มันน่าจะ happy กว่า การเล่นได้ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปทดสอบการเล่นเกม rov ใน โหมด หกสิบ เฟรม per sec เล่นได้ชัวร์ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสามารถกดติดตามกด Subscribe ไว้ได้นะครับ หรือว่าใครอยากให้ทำอะไรกับโทรศัพท์เครื่องนี้ก็บอกได้นะครับ ยกเว้นการเอาไปเคลี้ยงทิ้งนะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ